I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
มาเรียนกันตอนหน้า สี่สิบสอง เลยนะครับ หนังสือ Smile หก วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หก ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้ หน้าปกของคลิปคุณครูจะเขียนว่า workbook นะครับ ก็คือหนังสือแบบฝึกหัดนั่นเอง คำสั่งเขาบอกว่า put the words in the correct order and check ก็คือให้นำคำศัพท์นะครับ in the correct order แปลว่าเรียงใหม่เสียให้ถูกต้องนะครับ and check แล้วก็ให้เช็คให้ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเรียงถูกต้องแล้วหรือยัง A คุยกับ B นะครับ เรียงสมัยเป็น Did you have a nice holiday? You คุณนะครับ have me a nice holiday แปลว่าวันหยุด holiday หรือวันหยุดระยะยาวที่สวยงาม ใช่หรือไม่นะครับ ขึ้นต้นด้วย verb ต่างๆ เป็นประโยคคำถาม B ก็เลยตอบว่า Yes, I had a very nice holiday. ใช่ ฉันมีนะครับ วันหยุด holiday ที่ดีมากๆ very แปลว่ามาก A เลยถามต่อว่า Where did you go? นะครับ ถามเป็น past simple tense นะครับ การจะดูว่าเป็น tense ไหนให้ดูที่คำกริยาคือคำว่า did นะครับ คุณไปที่ไหนนะครับ B ก็เลยตอบว่า I went to the farm. ฉันไปที่ฟาร์มนะครับ แล้ว A ก็ถามต่อว่า What did you do there? You คุณ do กระทำ there ที่นั่น What อะไร คุณทำอะไรที่นั่นนะครับ did ไม่ต้องแปล B ก็เลยตอบว่า I helped my aunt. ฉันได้ไปช่วยนะครับ ถามด้วย past simple tense กริยาต้องเติม ed นะครับนะ help เติม ed เป็นช่องสอง ฉันได้ช่วย my aunt aunt อาจจะแปลว่าคุณป้าก็ได้ หรือคุณอาก็ได้นะครับ ที่เป็นผู้หญิงนะครับนะ Feed the chickens แปลว่าให้อาหารไก่นะครับ ไก่หลายตัวนะครับนะ ไม่ใช่ให้ตัวเดียว <laughs> ให้ตัวเดียวดิ ไม่ใช่ฟาร์มนะครับ สวัสดีนะครับ ลุงโพรักแก้ว ไม่เจอกันเลยนะครับนะคิดถึงมากๆครับผม แล้วเอก็พูดต่อว่า What was the weather like? แปลว่าสภาพอากาศเป็นเช่นไรนะครับ B ก็เลยตอบว่า It was warm and sunny. ซึ่งแปลว่าอากาศอบอุ่นและก็มีแสงแดดจ้านะครับ และแล้วก็คำแปลมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น A B A B แต่คุณครูเขียนตามลำดับมาเลยนะครับนะประโยคแรกถือว่าเป็นประโยคที่หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก นะครับเจ็ด แปดและประโยคสุดท้ายเป็นประโยคที่แปดนะครับนะ นักเรียนก็มาดูคำแปลได้ตรงนี้นะครับนะ ไปหัวข้อต่อไปเลยครับก็คือ read and email read and complete the email with past tense ให้อ่านแล้วก็ทำอีเมลนะครับผมให้สมบูรณ์ด้วยการทำให้เป็น past tense past tense ก็คือประธานบวกกริยาช่องสองนะครับ อันนี้คุณครูเพิ่มเติมมาให้นะครับนะ ไม่งั้นถ้านักเรียนไม่รู้ว่า past tense ประธานบวกกริยาช่องไหนก็จะทำไม่ถูกนั่นเองนะครับ ใจความอีเมลบอกว่า Hi Steve นะครับ สวัสดีสตีฟ Thanks for your email ขอบคุณมากสำหรับอีเมลของเธอ I had a fantastic weekend ฉันมีนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่แสนจะวิเศษเหลือเกินนะครับ จาก have ซึ่งเป็นช่องหนึ่งก็เปลี่ยนเป็น had ช่องสองนะครับ สวัสดีนะครับ อาจารย์วินิตครับนะสุขสันต์วันสงกรานต์ไทยนะครับผม I went to the beach with Anita Go เป็นช่องหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น went ช่องสองนะครับ ฉันไปเที่ยวชายหาดกับอานิต้านะครับ We stay in a little hotel stay ก็เติมเป็น ed นะครับ เป็นช่องสอง พวกเราพักอยู่ในโรงแรมเล็กๆนะครับ a little hotel It was very clean and beautiful. It ในที่นี้ก็คือโรงแรมนะครับผม จาก be นะครับ be ก็คือ verb to be นั่นเองนะครับ ต้องเปลี่ยนให้เป็น past simple ก็คือเปลี่ยนเป็น was ทำไมต้องใช้ was นะครับ เพราะว่า clean เป็นคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be นะครับนะ และเป็นอดีตก็คือ was นะครับ It was very clean มันสะอาดมากๆ และก็สวยงามด้วยโรงแรมแห่งนั้น ถึงแม้จะเป็นโรงแรมที่เล็กนะครับ Yesterday เมื่อวานนี้นะครับ we จาก get up ช่องหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็น got up ช่องสองนะครับ very early got up แปลว่าตื่นนอนนะครับ พวกเราตื่นนอนเช้าตรู่มากๆนะครับนะ very early After breakfast หลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ we swam in the sea พวกเราก็ไปว่ายน้ำในทะเลนะครับ จาก swim ช่องหนึ่งก็เปลี่ยนเป็น swam We saw many fish นะครับ พวกเราเห็นปลามากมายนะครับ อย่าลืมนะครับผมปลาเป็นพหูพจน์นะครับนะ ห้ามเติม es นะครับไม่ได้เลยนะครับนะ fish f i s h เป็นพหูพจน์อยู่แล้วนะครับ We took many photos นะครับ take ช่องหนึ่งเปลี่ยนเป็น took ช่องสองนะครับ พวกเราถ่ายภาพมากมาย ส่วน tomorrow พรุ่งนี้นั้นนะครับ จะแต่งเป็น past simple ไม่ได้นะครับ ต้องแต่งเป็น future simple นะครับ ก็คือ be บวก going to ให้แปลว่าจะนะครับ มีค่าเท่ากับ will I'm going to visit the the aquarium พรุ่งนี้พวกเราจะไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกัน See you soon แล้วเจอกันในไม่ช้านี้นะเพื่อนจากแพท นะครับ แปลกันสดๆ แล้วก็เขียนคำแปลให้ด้วยด้านล่างนี้เลยนะครับผม เรียนกับครูอภินันท์นะครับ ตามอักษรวิ่งนะครับ ที่ดูผ่านทาง YouTube นะครับนะ ผ่านทาง Facebook จะไม่เห็นนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับผมและแล้วหน้าที่ สี่สิบสอง ก็จบไปต่อหน้า สี่สิบสาม ต่อเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.